รหัส สามศูนย์หกแปด ตัวนี้เป็นงานคาดอก คาดอก ทรงจรวด คาดอกทรงจรวด ช่องเยอะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ งานหนังชามัวธรรมชาติ เวลาคุณพี่ได้ไปใหม่ๆ หนังของเขามันจะเป็นแนว feeling คล้ายๆ หนังกำมะหยี่หรือว่าสักหลาดเนาะ คล้ายๆหนังกลับ แต่ว่าเรียบลื่น ไม่มีขนสากๆ ใบนี้คุณพี่ ใช้ไปยิ่งใช้ยิ่งเงา ยิ่งเก่ายิ่งสวยค่ะ สโลแกนของตัวหนังชามัวธรรมชาติเนาะ ช่องซิปค่ะคุณพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฉพาะภายนอกมี ห้า ช่องซิป ฐานกระเป๋าค่ะ รหัส สามศูนย์หกแปด ฐานกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ หกจุดห้า ความสูงอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็ม สี่ นิ้วเต็มกัญญาวัดแบบนี้นะคะ คือวัดรวมหมดเลย สาม ลอน ตัวกระเป๋าจะประกอบด้วย สาม ลอนนะคะ ลอนด้านหน้า ลอนกลาง แล้วก็ช่องใช้งานหลักจะเป็นลอนที่ด้านหลังสุดนะคะ สายสะพายอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ หน้ากว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่ง ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน อะไหล่ของเขาเป็นสีทองปัด ตรงปลายสายค่ะ เป็นงานตะขอเกี่ยว แล้วก็สามารถปรับซ้ายหรือขวาก็ได้ เพราะฉะนั้นใบนี้คุณพี่ถนัดซ้ายเกี่ยวทางซ้าย ถนัดขวาเกี่ยวทางขวานะนะ แล้วเวลาสะพายมันจะป้ายมาเป๊ะพอดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้า หนึ่ง ช่องซิป เป็นช่องซิปที่ล้วงลงไปตรงมุม เป็นลักษณะกระเป๋าสามเหลี่ยมค่ะ ใส่ลูกอมยาดมยาอมยาหม่องค่ะ เศษเหรียญหูฟังบลูทูธได้ทั้งหมดเลย ซิปจะเป็นงานฟันซิปเบอร์ห้าค่ะ ทนทานใช้งานได้ยาวนาน รูดได้เป็นพันครั้ง ช่องซิปที่สองค่ะ ตัวนี้ใส่กระเป๋าตังสั้นค่ะ กระเป๋าตังทรงคุณผู้ชายสองพับสั้นนะคะ สามารถใส่ในช่องซิปที่สองตรงนี้ได้เลย ช่องซิปที่สามค่ะ คุณพี่เปิดไปสาม ตัวนี้โทรศัพท์มือถือค่ะ ตระกูล Pro Plus Max นะคะ ตัว Samsung Flip นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะ ความสูงโทรศัพท์มือถือไม่เกิน หกจุดแปด นิ้วนะคะ เวลาวัดโทรศัพท์มือถือวัดตามความสูงแบบนี้ค่ะ วัดจากบนลงล่างนะคะ ตามแนวดิ่งได้เลย ช่องใช้งานหลักค่ะ ช่องสุดท้ายตรงนี้เปิดไปด้านใน กระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ เจ็ด นิ้วครึ่ง แปด นิ้วสามารถใส่ได้ ร่มพับสั้นใส่ได้นะคะ สำหรับใบนี้ เมื่อกี้ผ่านไป สี่ ช่องซิปแล้วใช่ไหม ช่องซิปสุดท้ายค่ะ อยู่ที่ด้านหลังค่ะ เป็นซิปที่ห้า สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาป้ายเต็มอยู่ที่ สามพัน บาท ราคา ซี เอฟ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณพี่ด้านหลังค่ะ ตัวนี้สามารถซ่อนปกพาสปอร์ตได้ด้วยนะคะ คุณพี่ท่านใดใช้ใบนี้สะพายเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ เพิ่มความปลอดภัย ซิปด้านหลังที่ติดกับหน้าอกเรา สามารถซ่อนพาสปอร์ตได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใบที่กัญญาสะพายอยู่นะคะ คือสีแทน สามศูนย์หกแปด แทนค่ะ มีสีดำและมีสีน้ำตาลเข้มด้วยนะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รหัส สามศูนย์หกแปด ค่ะ